ก่อนหน้านี้ใน Transformer Prime
มันเหมือนกับว่าเลือดของยูนิครอนนักทำลาย ไหลอยู่ในตัวของข้า Dark Energon เหรอ มันมีน้อยซะจนเรียกได้ว่าหายไปหมดแล้วนี่นะ
ติดต่อกับพลเรือนเหรอ
เราปกป้องพวกเขาเอง ไปจับตัวฟาวเลอร์มาให้ข้า บอกข้ามาหน่อยสิว่าฐานออโตบอทอยู่ไหน สัญญาณ SOS เวรกรรม
ตื่นได้แล้วกองทัพของข้า จงดู พลังของ Dark Energon เมกาทรอนดูหมิ่นสุสานโดยการคืนชีพบรรพบุรุษที่ตายแล้วทั้งของเราและของเขาขึ้นมา
แม้แต่ผู้วายชนก็ไม่อาจจะพ้นเงื้อมมือพ่อค้าสงคราม
ในที่สุด รวมร่างแล้วข้ารู้สึกได้ข้าควบคุมกองทัพของข้าได้อย่างเบ็ดเสร็จ ทำลายพวกมัน ออปติมัสถ้าศัตรูของเราตายไปเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาชนะมาได้ยังไงกันล่ะ
แรชเชตถอยก่อนรีบกลับไปที่ฐานซะ
ไม่ ข้าจะอยู่สู้กับท่านออปติมัส ถ้าเรื่องนี้จบแล้วท่านอาจจะต้องการหมอ ข้าขอแนะนำให้ฟันมันซะยิ่งมันชิ้นเล็กเท่าไหร่ก็ง่ายเท่านั้น
เป็นคำแนะนำที่ดีนะเพื่อนยาก
ข้าควบคุม Dark Energon ได้แล้ว ถ้าแกแพ้เมื่อไหร่ออปติมัสแกก็จะเป็นทหารของข้าเช่นกัน
ขึ้นมาเร็ว
ขอบคุณบัคเฮด
ใช่ ขอบคุณ
แล้วพวกเจ้ามาทำอะไร
พวกเราเป็นห่วงมิโกะนะ คุณเห็นเธอไหม
เธอหน้าตาเป็นไง
ทุกคนออกไป และคราวนี้ช่วยรอตรงนี้ด้วยนะ มิโกะอยู่ไหน มิโกะ
ฉันแอบอยู่ตรงพรมเช็ดเท้า โทษที ช่วยเตือนฉันทีว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะ คิดว่าพวกนั้นลืมเราหรือยัง ฉันจะอ้วกอีกแล้วอ่ะ
เอามันไปขังไว้ในคุกผบ.สตาร์ครีมขังมนุษย์อีกคนไว้ที่นั่น
บัมเบิลบี
ขอบใจที่เคลียร์ประตูหน้าให้เรานะ แต่การบุกเข้ามาในยานแม่ของดิเซปติคอนไม่ใช่เรื่องที่ควรทำ
ผมรู้ดีนะ
พวกเดียวกัน
หวัดดี
เอามนุษย์มาด้วยเหรอ
ก็เจ้าทิ้งเขาไว้เองทำไมล่ะ
เราต้องหาฟาวเลอร์แล้วก็พาเด็กหนีซะ
เขาอยู่ในคุกนะ
เขาอยู่ในคุกน่ะ
เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์ที่รัก เข้าใจหรือยังล่ะว่าออโตบอทมันทิ้งแกไปแล้วนะ <laughs> ข้าคือผู้เดียวที่แกพึ่งในตอนนี้ ตอบสิ่งที่ข้าถามมาซะดีกว่านะไม่งั้น
ขอร้องไม่เอาแล้วพวกเขาอยู่ที่ฐานลับของรัฐบาล
ว่าไป ว่าไงล่ะ
ในโรงงานถลุงเหล็ก หรือว่ามันอยู่ใต้สวนสนุกก็ไม่รู้สิ
ย่า ใครออกไปดูซิว่าข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้น
ออปติมัส ยิ่งรับกระแสของดาร์กเอเนจอนมากเท่าไหร่กำลังเราก็ยิ่งตกลง
เราจะถอยตอนนี้ไม่ได้
ออปติมัส ถึงจะผ่านมาหลายปีนะออปติมัสแต่ฝีไม้ลายมือยังเก่งกาจเหมือนเดิม ไอ้ผลของข้าปิดฉากมันซะ
เคลียร์ รอในนี้นะ พวกเขาช้าแล้วก็ถูกโจมตีได้ง่าย อยู่ในนี้ปลอดภัยกว่า แต่ว่าห้ามไปไหนเด็ดขาดเลยนะ
นั่นมันสุดยอดเลย
เมื่อก่อนเหรอ
เพราะเธอนั่นแหละพวกเราถึงมาติดอยู่ในที่แบบนี้คิดอะไรอยู่นะมิโกะ
ฉันขอให้เธอตามฉันมาเหรอ
ก็เธอเป็นคนอยากตั้งวงนี่แปลว่าเราต้องเล่นด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เหรอถ้างั้นฉันขอบินเดี่ยวดีกว่า
ถ้างั้นเอาเป็นว่าฉันเป็นห่วงเธอก็ได้
อ้อขอโทษนะเธอเป็นออปติมัสงั้นเหรอปล่อยให้บัคเฮดปกป้องฉันคนเดียวก็พอขอบใจมาก
พอได้แล้วทั้งคู่เลย
นี่แรฟไม่มีอะไรหรอก
ใช่เราไม่เป็นอะไรหรอกนะ
เดี๋ยวพวกคุณก็กลับมาช่วยเราเองละนะ
ใช่พวกเขาจะพาเรากลับบ้าน
เธอรู้ได้ยังไง
นี่แรฟ นายคิดว่านั่นคืออะไร
มันสำคัญ สำคัญมากด้วย
ตื่นได้แล้วเจ้ามนุษย์ขี้เซาน่าสมเพช
โอ้ ยายฮะได้เวลากินขนมแล้วเหรอ
<sighs> อะไร อย่าขยับดีกว่า
แล้วถ้าขยับล่ะ
ข้านิ่งเองก็ได้
เราต้องเอานี่ไปให้ออปติมัส
เธอรู้ได้ยังไงว่ามันไม่ใช่สูตรทำอาหารอวกาศน่ะ
พอดีผมถนัดเรื่องเลขนะและนี่เป็นสมการที่โหดมากเลยด้วย
แล้วนาย ดาวน์โหลดได้ไหม
ผมมีแฟลชไดรฟ์นะ แต่ผมไม่เห็นช่องเสียบเลยเทคโนโลยีมันต่างดาวเกินไปนะ
ทีนี้ข้ากับเจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์ขอเผ่นกันก่อนละนะ
นกอีมูบอกว่าได้เลย
ย่า ย่า ว้าว
มิโกะถ่ายรูปไว้
ความคิดแจ๋วมาก ยิ้มหน่อย
ไม่ใช่รูปมันนั่นต่างหาก
โอ้
วิ่งวิ่งวิ่ง
บอกแล้วไงว่าให้อยู่เฉยๆ
โอ้ฉันชอบพายไว้กินพายหน่อยได้ไหมเนี่ย
คุณเจอฟาวเลอร์แล้ว ยอดไปเลย
เก่งมากออปติมัสแต่นี่แค่โหมโรงเท่านั้น เก็บแรงของแกเอาไว้สำหรับงานหลักดีกว่านะ
หนีไม่พ้นหรอกเมกะทรอน และตอนนี้เอเนจอนกำลังไหลอยู่ในตัวของข้า
พอดีเลยเพราะว่าดาร์กเอเนจอนก็อยู่ในตัวของข้าเหมือนกัน
เฮ้ยแบบ
ท่านนี่ไม่ใช่การโจมตีรุกฆาตของเมกาทรอน แล้วมันคืออะไร
พวกคุณไปโดนอะไรมา
พวกเราสองคนไปสู้กับนักรบผีดิบไซเบอร์ทรอนมานะสิ
ผีดิบเหรอ คุณสู้กับผีดิบแล้วฉันไม่รู้เหรอ
บัคเฮด เจ้าตัดสินใจได้แย่มากเลยทีเดียวนะที่ปล่อยให้มนุษย์ตามเจ้าไปที่นั่นด้วยนะ
มันจะไม่เกิดขึ้นอีกออปติมัสข้าสัญญา
แต่ไม่ใช่ความผิดบัคเฮดนะ
มิโกะพอเถอะ
แล้วดูนี่สิจารกรรม
แรชเชตลองดูสิมันอาจจะสำคัญกับเมกาทรอนมากก็ได้
โอ้เมกาทรอนจะกลับมาเหรอ นี่คุณจะเป็นข่าวร้ายใช่หรือเปล่าครับ
ข้า ไม่เข้าใจเลย
อุ๊ย นี่คือคอนที่พยายามยิงหัวแรฟน่ะอย่างน้อยที่สุดนี่คือหน้าตาของเขาก่อนที่จะโดนบัคเฮดทิ่มจนหน้าหงายไง
มิโกะแรฟเกือบจะตายแล้วนะ นี่ไม่ใช่เกมเมื่อไหร่เรื่องนี้จะเข้ากะโหลกนานาของเธอสักที
เราก็เกือบตายทุกคนนั่นแหละแจ็คเธอฉันแรฟแม้แต่พวกเขา
ถ้านี่คือชีวิตประจำวันของออโตบอทแล้วก็ฉันไม่อยากมีส่วนร่วมด้วย อีกต่อไป
แจ็ค พวกเราไม่เคยอยากจะให้เจ้าตัวได้รับอันตรายหรอกนะ ยังไงซะ ไม่ใช่แค่พวกเจ้าสามคนเท่านั้นที่จะต้องอยู่ในความเสี่ยง แต่รวมถึงความปลอดภัยของมนุษยชาติถ้าเจ้าอยากจะไปเราจะเคารพการตัดสินใจของเจ้า
ไม่ต้องลาให้เสียเวลาประตูอยู่นั่นน่ะ
ไปเถอะแรฟ
ผมไม่เป็นไรหรอกแจ็ค เจอกันที่โรงเรียนนะ
ได้สิ ผมรู้พวกคุณไม่มีตัวตน
อย่าให้ข้าต้องล่าเจ้านะ
ได้โปรดลอร์ดเมกาทรอนข้าไม่ได้ตั้งใจ
ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าให้รอคำสั่ง แต่ว่าเจ้ากลับทำตามความต้องการจนทำให้ยานข้าเสียหาย ทำให้แผนการของข้าช้าออกไป
เจตนาของข้านะบริสุทธิ์นะนายท่านข้าแค่อยากช่วยท่านกำจัดออปติมัสเท่านั้น
ออปติมัสเป็นของข้าเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแกเข้าใจหรือเปล่า รู้เรื่องไหม
ลอร์ดเมกาทรอน คราวหน้าข้าจะไม่พลาดอีกข้าสาบานข้ารู้ดีว่าท่านวางแผนกลับเข้าสู่เส้นทางแล้ว
อธิบายมาสตาร์สครีมเร็วด้วยนะ
เธอรีบกลับบ้านมาซ่อมจักรยานเนี่ยนะ
เธอไม่มีอะไรจะทำแล้วเหรอมิโกะ
แล้วนี่คือบ้านของเธอเหรอ พ่อแม่ฉันอยู่โตเกียว แล้วก็มีแมวอีกตั้ง2 ตัว ชื่อจีจี้กับดิงดอง ฉันเข้าโรงเรียนอินเตอร์ เรียนเปียโนตั้งแต่3 ขวบ
ดีไม่เบาเลยนี่
ไม่หรอก น่าเบื่อนะสิ ฉันไม่ชอบเลย เธอคิดว่าฉันขอย้ายมาเรียนที่นี่เพราะอะไรล่ะ
มาแจสเปอร์เนวาดา ศูนย์รวมความบันเทิงของโลกเหรอ
<laughs> ใช่ก็โบรชัวร์หลอกฉัน ฉันเริ่มจะคิดว่าการเรียนเปียโนก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ แต่แล้วพอเกิดเรื่อง2-3 วันก่อน
นี่เธอตัดเข้าประเด็นเลยได้ไหม
ก็ได้ ฉันเห็นที่เธอทำวันนี้นะ ตอนที่เธอช่วยแรฟ ตอนที่เธอช่วยฉัน
ฉันโตมาต้องรับผิดชอบตลอดเรื่องการบ้านเรื่องแม่ฉันงานฉัน
นี่ ฟังฉันก่อนนะ เธอไม่ใช่พ่อครัว เธอเป็นร็อกสตาร์ เลิกแกล้งเป็นคนธรรมดาสักทีแจ็ค มันไม่เหมาะหรอก เธอเกิดมายิ่งใหญ่กว่านั้นมากเลยนะ
ขอบใจมิโกะแต่คนธรรมดาก็ไม่เสียหายนี่
เออ
เป็นไปไม่ได้ ออปติมัส นี่คือสเปคทางวิศวกรรมของเครื่องสร้างพายุเดินทางข้ามกาลอวกาศน่ะ
เมกาทรอนกำลังสร้างสะพานอวกาศ ไม่รู้มันเริ่มสร้างไปหรือยัง
แต่ให้มันไปก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ
บักเฮด สะพานอวกาศเดินทางได้สองทิศทาง เมกาทรอนอาจจะไม่ได้ใช้มันเพื่อเดินทางออกนอกโลกแต่อาจจะออกไปเอากองทัพของมันมาที่นี่ก็ได้
นี่คืองานหลักที่เมกาทรอนเคยพูดถึงสินะ แต่สถานที่แห่งเดียวที่เมกาทรอนจะสามารถหานักรบที่ตายไปแล้วจำนวนมากได้
ถูกต้องแล้ว ดาวไซเบอร์ทรอน